สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ซีและคุณยายแกรนนี่
หวัดดีจ้าเด็กๆยายนี่ที่ยืมผมไปน่ะคืนได้แล้วนะเข้าใจไหมฮะพูดไม่รู้เรื่องเรื่องไงเงินที่ยืมไปน่ะคืนได้แล้วนะ อะไรนะ เอามาทางนี้หน่อยจัดการคุณยายคนนี้ที เดี๋ยวฉันไปติดหนี้นายตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะตาแก่ แหมยายแค่นี้ก็จำไม่ได้ต้องให้ทวนความจำหน่อยมั้ง เด็กๆจัดการ เตือนความจำยายแกที คิดจะทำฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ยายทำไมหัวโตจังเลยเนี่ย
สวยแล้วค่ะ คุณยายแกรนนี่โกรธแล้ว แล้วคุณยายติดหนี้เขาจริงๆไหมคะ
สมัยตอนที่ยายยังมีชีวิต อย่าบอกนะว่าติดหนี้เขาจริงๆจำไม่ได้แล้ว แต่ยายไม่ต้องกลัวนะครับผมจะช่วยคุณยายใช้หนี้เองนี่ผมได้กีตาร์มาใหม่รับรองเลยว่าเล่นดนตรีไม่กี่คืนได้เงินคืนคุณยายชัวร์ๆครับ จะบ้าเหรอเงินเป็นล้าน
ฮะ เป็นล้านเลยเหรอคะ
เอ้าไซเรนเฮดหายไปไหนแล้ว
ไซเรนเฮดกลับมาก่อน คุณคะ เห็นไซเรนเฮดไหม ไม่เห็นครับ คุณยายลองเข้าไปดูในเซเว่นสิครับเผื่อจะเจอน่ะ
ขอบใจนะจ๊ะว่าแต่พวกนายคือใครนี่
โอ้โห ตัวละครไมน์คราฟก็มาอยู่ใน Garry mod ด้วยทุกคน แล้วดูดิ สตีฟ
เชิญเลยครับ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ หรือจะเอาหมูป่าผัดเผ็ดทางเราก็มีนะครับ นี่เห็นผีไซเรนเฮดหรือว่าผีเปรตหัวลำโพงเข้ามาไหมพ่อหนุ่ม สงสัยจะหนีไปแล้วละมั้งเนี่ย โอ้โหคุณยายเงินตั้งเป็นล้านใครจะมีเล่นดนตรีทั้งชาติจะหามาใช้หนี้คุณยายได้ไหมเนี่ยรอผมถูกหวยก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปใช้หนี้ให้คุณยายแล้วกันนะ ปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ผมไม่มีวันปล่อยคุณยายหรอกนะในเมื่อคุณยายไม่ใช้หนี้คุณยายก็ต้องโดนแบบนี้ล่ะ ฉันไม่ได้ติดหนี้นาย จะไม่ติดหนี้ได้ยังไงฮะยายลืมเหรอเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหทุกคน คุณยายโดนจับตัวมาแล้วนะคะ แล้วอย่างนี้คุณยายจะรอดหรือเปล่าเนี่ย
เป็นหนี้ก็ต้องใช้ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญญาใช้ฉันก็คงต้องเอาอวัยวะของยาย ไปให้เป็ดกินแล้วนะ ได้เวลาทำให้ยายเอาเงินมาคืนฉันสักทีลงมือเลยทำไงก็ได้ให้ยายแกคืนเงิน ได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ล่ะ อย่า อย่านะอย่าเอามือสกปรกเข้ามานะ
แล้วดู จะทำอะไรคุณยายแกรนนี่น่ะ โอ้โหทุกคน ตัวประหลาดตัวนี้กำลังจะใช้มือมาจับคอยาย
เฮ้ยอย่าลีลาได้ไหมเนี่ยรีบๆเร็วเข้าฉันขี้เกียจยืนรอแล้วลงมือเลย
อย่านะ เฮ้ยอย่าทำฉัน
อยู่นิ่งๆสิฮะคุณยาย
อย่านะ
คุณยายกัดผม
โอ้โหแล้วดูไซเรนเฮดมานั่งขอทานอะไรตรงนี้เนี่ย คุณยายครับรอนิดนึงนะ ผมเก็บตังค์ได้10 บาทแล้วอีกไม่นานคงได้ไปช่วยคุณยาย โอ้ย10 บาทเองเหรอไอ้หนู <laughs> ตลกจังเลยนะ อย่ามาขำผมนะครับ คิดอะไรดีๆออกแล้ว นายหมายความว่ายังไง ตามฉันมาเถอะซาเลเดน่าเชื่อฉันเรามีวิธีช่วยคุณยายแกรนนี่แล้วเพียงแค่ดีดนิ้วเท่านั้น เอาแล้วไงทุกคนไซเรนเฮดเข้ามาแล้วแล้วคุณยายก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ เร็วๆเข้าไซเรนเฮดไม่มีเวลาแล้ว
ช่วยด้วย
お前はもう死んでいる。何？
ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุก
โอ้โหทุกคนในที่สุดนะคะไซเรนเฮดก็ช่วยคุณยายแกรนนี่ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ซีอ่ะ อยากจะรู้จริงๆเลยนะคะทุกคนว่าเวลาที่เราใช้ถุงมือปราบเหล่าตัวละครของเทรเวลเฮลเดอร์สันหรือไดโนเสาร์ตัวอื่นๆมันจะเป็นยังไงกันนะ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันน่ะงั้นเราไปลองทดสอบกันเลยดีไหม
ดีมากเจ้าไซเรนเฮดไปเลยด้วยพลังอานุภาพแห่งถุงมือโอ้โห ทุกคนดูดิอลังการว้าววังมากๆเลยนะคะพี่ซีคิดว่ามันต้องทำลายล้างทุกอย่างได้หมดแน่นอนเลยค่ะทุกคนเพราะถุงมือทานอนเนี่ยดีดทีเดียวก็หายไปหมดแล้วมาไหนคุณยายแกนนี่ จะทำอะไร เอ้าทำไมถุงมือทานอสทำอะไรคุณยายแกรนนี่ไม่ได้อะสงสัยคุณยายแกรนนี่นะคะจะเป็นผีนั่นเองค่ะทุกคนพี่ซีคิดว่าถุงมือนะคะน่าจะทำลายล้างเฉพาะสิ่งมีชีวิตเท่านั้นมา ดูอานุภาพ ชอบเอฟเฟกต์จังเลยอะทุกคนดีดทีนึงกระจายหายสลายไปหมดเลยอะมาทดสอบกับเจ้าตัวนี้ดีกว่านี่ ดูดิ โอ้โห ทุกคนรู้อะไรปะตอนแรกที่พี่เล่นนะเว้ยพี่แบบไม่ได้ใช้ถุงมือใช้อาวุธอื่นๆนะคะพี่โดนไดโนเสาร์ตัวเมื่อกี้นี้นะคะจัดการเรียบทุกตาไม่มีชีวิตได้ผุดได้เกิดอีกเลยค่ะแต่พอมีถุงมือทานอสเท่านั้นแหละโอ้โหรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นมาเลยนะเนี่ย แล้วกับเจ้าเดย์17ล่ะเดย์17เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความอึดมากๆเลยนะคะเฮ้ยถุงมือทานอสทำอะไรมันไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเราลองบินเข้าไปใกล้ๆมันดีกว่านะคะมาดูกันแต่เมื่อกี้พี่ยิงไป2ครั้งแล้วนะแต่ดูเหมือนว่าเจ้าเดย์17มันจะไม่เป็นอะไรเลยนะคะเราลองเหาะขึ้นไปแล้วไปยิงใกล้ๆดีกว่าดูดิ มันเหมือนไม่ถึงหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะตัวมันสูงเกินไปงั้นลองยิงใกล้ๆโอ้ยยังแข็งแกร่งอีกสักทีเดย์17ก็ไม่รอด ตั้งแต่ทดสอบมานะคะทุกคน Travel h e r d e r s o n ทุกตัวไม่มีใครนะคะที่ชนะถุงมือทานอสได้เลยหรือแม้กระทั่งเด็กหน้าผีตัวนี้ดูดิดูแป๊บเดียวหายต่อยไปเลยทุกคน เอ๊แล้วหนอนสะพานใช่ไหมทุกคนทุกคนคิดเหมือนพี่ซีป้าว่าหนอนสะพานก็ไม่น่าจะรอดอ่ะตัวนี้โอ้โหไซเรนดาก็มาทุกคนหนอนสะพานนะคะไม่น่าจะสู้ได้ ลองเอาเฮดไลท์ออกมาสู้สิ ไปปะ หายเว้ยสุดยอดความเก่งกาจนี้ไซเรนเฮดล่ะหุยหุยหุยยิงยิงอ้าอ้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องยิง โอ้โห ยิงอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคนต้องไวด้วยนี่เทพเจ้าค่ะทุกคนมาจัดการทดสอบกันเลยดีกว่านะคะรู้สึกว่าเราจะอยู่ไกลไปนิดนึงเดี๋ยวพี่ซีนะคะจะกระเถิบเข้าไปใกล้ๆเลย ทุกคนค่ะจริงๆแล้วใน Garry Mod มันมีเสียงด้วยนะทุกคนแต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์มันอลังการเวอร์วังมากๆเป็นเสียงที่มีเสียงดนตรีด้วยนะคะพี่ซีไม่แน่ใจว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็เลยไม่ได้เอาเพลงมาใส่นะคะทุกคนแต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์ของเทพเจ้านะคะจะเป็นแบบว่า แบบไม่รู้จะส่งเสียงเปล่งออกมายังไงเลยนะคะแต่มันเป็นเสียงที่แบบว่าดูน่าเกรงขามมากๆเลยค่ะประหนึ่งว่าเขาบอกโคตรเก่งนี่เป็นไงล่ะโอ้ยโดนไป ทีเดียวเท่านั้นทุกคน จอดเลยสลบเฉยสุดยอด ถ้าเกิดว่าพี่มีถุงมือทานอสนะ พี่จะแบบ เก่งที่สุดในโลกมั้งเนี่ย แต่ว่าทานอสนะคะสรุปแล้วเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีทุกคนคิดเห็นยังไงนะคะก็เม้นบอกพี่ซีด้านล่างใต้คลิปทีนะคะทุกคนแต่การรวบรวมอัญมณีทั้งหลายทั้งปวงนะทุกคนมันก็แบบสูญเสียฮีโร่ไปหลายตัวละครเลยใช่ปะโอ้โหนึกกี่ทีก็แบบว่า มันถูกต้องแล้วเหรอทานอสที่ได้ดีดนิ้วอ่ะ พูดแล้วก็โมโหทุกคนวันนี้นะคะพี่ซีขอตัวไปดีดนิ้วก่อนแล้วใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ดูดิใส่ถุงมือแล้วก็โดดลงอ่ะยังมีเอฟเฟกต์อลังการเวอร์วังอ่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้พี่ซีคิดว่าต้องกำจัดหนอนสะพานก่อน <laughs> เป็นไงบ้าง หนอนสะพาน โอเคปะเนี่ยเฮ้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 ยทุกคนดูดิหนอนสะพาน ยังมีชีวิตอยู่ โอ้โห เฮ้ยทำไมมันทนได้หรือมันมีเกราะแข็งแรงอะทุกคน ดูดิยังอยู่เฉย
ฉันมีเคล็ดลับวิเศษ
เคล็ดลับอะไรอะ อีกสักที ไม่เป็นอะไรเลยเว้ยทุกคน สรุปแล้วนะคะตัวที่แข็งแกร่งที่สุดก็น่าจะเป็นหนอนสะพานค่ะทุกคน ในฐานะที่นายแข็งแกร่งฉันขอมอบเพลงนี้ให้นายแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนนายคิดจะทำอะไรอ่ะ ฉันก็จะมอบรางวัลให้นายไงฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันไม่เคยทำแบบนี้ให้ใครดูนะตั้งใจดูนะเพื่อนนี่คือรางวัลของนาย
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ขาแชคาน
ทะลกนั่งมันออกมาหมดทะลกนั่งมันออกมาหมด ไม่ชอบอ่ะเพื่อน